ต้น ไปทำอะไรมาน่ะลูก ดูสิ หอบเป็นหมาน้อยเลย
ผมรีบวิ่งมานะครับครู ผมแค่กลัวมาสาย วิ่งมาจากตึกนู้นเลยครับ
ดีเลยลูก วันนี้ครูกำลังจะสอนเรื่องระบบหมุนเวียนเลือดพอดี เกี่ยวกับหัวใจแล้วก็หลอดเลือดด้วย
หัวใจเหรอครับ แบบหัวใจเต้นตุ๊บๆแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ถ้าหายเหนื่อยแล้ว ไปเข้าห้องเรียนกันเถอะลูก ระบบหมุนเวียนหรือที่เรียกว่า circulatory system นั้นนะ เปรียบได้กับระบบขนส่งของร่างกายเลยจ้า
จริงเหรอครับครูจิ๊บ แล้วมันขนส่งอะไรบ้างอะ
เลือดและน้ำเหลืองนี่แหละ จะลำเลียงออกซิเจน สารอาหารและของเสียไปยังทุกส่วนของร่างกายเรา
แล้วมันมีส่วนประกอบอะไรมั่งครับ
หลักๆเลยนะ มี สาม ส่วนจ้ะ คือหัวใจ หลอดเลือด และเลือด วันนี้เราจะพูดถึงหัวใจกับหลอดเลือดกันก่อน
เย่ อยากรู้แล้ว
หัวใจอยู่ในช่องอก ระหว่างปอดทั้งสองข้าง ค่อนไปทางซ้ายนิดหน่อย อยู่ในถุงที่เรียกว่าเพริคาเดียม ซึ่งมีของเหลวป้องกันการเสียดสี
หัวใจมีกี่ห้องครับคุณครู
สี่ห้องจ้า หนึ่ง ห้องบนขวา right atrium รับเลือดดำจากร่างกาย สอง ห้องล่างขวา right ventricle ส่งเลือดไปปอดเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส สาม ห้องบนซ้าย left atrium รับเลือดแดงจากปอด สี่ ห้องล่างซ้าย left ventricle สูบฉีดเลือดแดงไปทั่วร่างกาย
แล้วมันไม่ไหลมั่วเหรอครับ
ไม่เลย เพราะมีลิ้นหัวใจคอยควบคุมทิศทาง ลิ้นไตรคัสปิด ระหว่างบนขวาล่างขวา ลิ้นไมตรัล ระหว่างบนซ้ายล่างซ้าย ลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนาออกจากล่างขวา ลิ้นเออออติกเซมิลูนาออกจากล่างซ้าย หลอดเลือดมี สาม แบบนะ หลอดเลือดอาร์เทอรี พาเลือดออกจากหัวใจ ส่วนมากเป็นเลือดแดง ยกเว้น pulmonary artery ที่พาเลือดดำไปปอด หลอดเลือดเวน พาเลือดกลับสู่หัวใจ ส่วนมากเป็นเลือดดำ ยกเว้น pulmonary vein ที่พาเลือดแดงจากปอด หลอดเลือดฝอย เล็กมาก แทรกอยู่ตามเนื้อเยื่อ เป็นที่แลกเปลี่ยนสารต่างๆ
โห มีเยอะจัง แล้วเลือดไหลยังไงเหรอครับ
เลือดดำไหลจากร่างกายเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา ห้องล่างขวา ไปปอด แลกเปลี่ยนแก๊ส กลายเป็นเลือดแดง เข้าห้องบนซ้าย ล่างซ้าย ส่งไปทั่วร่างกาย แล้ววนกลับมาใหม่ เป็นวัฏจักรเลย
แล้วเราวัดความดันโลหิตได้ไงครับ
ใช้เครื่องสฟิกโมมาโนมิเตอร์จ้า ตัวเลขบน ความดันขณะหัวใจบีบตัว ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เอช จี ตัวเลขล่าง ความดันขณะหัวใจคลายตัว ประมาณ แปดสิบ มิลลิเมตร เอช จี ถ้าสูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบทับเก้าสิบ ก็อาจเรียกว่าความดันสูงนะจ๊ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับอายุ เพศ น้ำหนัก และอารมณ์ด้วยนะ
ครูครับ ผมเคยได้ยินคนพูดว่า เป็นความดันสูง มันเกี่ยวกับหัวใจหรือเปล่าครับ
เกี่ยวเลยจ้ะต้น เพราะหัวใจกับหลอดเลือดมีส่วนทำให้ความดันเลือดสูงหรือต่ำได้ ถ้าทำงานผิดปกติ ก็อาจทำให้ความดันสูงขึ้นได้จ้ะ
เห็นไหมว่าหัวใจและหลอดเลือดสำคัญแค่ไหน ถ้าเสียการทำงานแม้แต่นิดเดียวก็ส่งผลต่อชีวิตเลย ผมจะดูแลหัวใจผมให้ดีเลยครับ ขอบคุณคุณครูจิ๊บมากๆนะครับ